อ่ะโอเคครับนักเรียนเดี๋ยวส่งตัวแทนนะประจำกลุ่มออกมารับบอร์ดเกมไปคนละหนึ่งบอร์ดมาเลย โอเคเมื่อได้บอร์ดเกมไปแล้วนะครับเมื่อได้บอร์ดเกมจริงไปแล้วให้นักเรียนฟังหลักสูตรก่อนนะเดี๋ยวนี้เราจะมาตามหา พยัญชนะกันรวมทั้งหมด เมื่อวานคาบที่แล้วเราตามหาไปแล้วกี่ตัว11ตัวทั้งหมดมี23แปลว่าวันนี้ต้องตามหาอีกกี่ตัว12ตัว12ตัวจะแบ่งออกเป็น4ส่วน จะแบ่งออกเป็น4ส่วนมีอะไรบ้างใครพอรู้ มีอะไรบ้าง ฮะ ใครพอรู้บ้าง พยัญชนะที่เกิดจากลิ้นอะไร ลิ้นส่วน หน้าส่วนที่หนึ่งคือพยัญชนะที่เกิดจากลิ้นส่วนหน้าส่วนที่สองพยัญชนะที่เกิดจากลิ้นหลังปลายลิ้นสามคือ หน้า ปลายลิ้นและสุดท้ายคือ พยัญชนะอะไร พยัญชนะกึ่งสระเก่งมากรวมทั้งหมด12ตัวลองเดี๋ยวกดฟังดูเลยว่าเราหาเจอไหมเดี๋ยวเราจะถามว่าเจอกี่ตัว ใครหาเจอแล้วบ้างยกมือขึ้นใครหาครบแล้วในบอร์ดของเราโอเค อ่ะครบทุกกลุ่มมาดูกันที่กลุ่มแรกมาดูกันที่กลุ่มแรกลิ้นส่วนหน้าอ่ะลิ้นส่วนหน้า G มีอีกไหมลิ้นส่วนหน้ามันมี3ตัวมีอะไรบ้าง G ใช่ C แล้วก็มีอะไรอีกตัวหนึ่ง โอเค G C C นะต่อไปมีเปล่า เอาไหนขอดูลิ้นส่วนหน้าหน่อยเจอไหมมีไหม
มีครับ
มีอันไหนบ้างลิ้นส่วนหน้าที่เป็น3ตัว G C C มี1ตัว C แล้วต่อไป ลิ้นส่วนหน้าแล้วเราอะไรอีกเราหาต้อง4กล่อง2ตัว
หลัง
เก่งมากหลังปลายลิ้นแล้วหลังปลายลิ้นมีอะไรอ่ะ G C C มี C ไหนกดให้ฟังหน่อย โอเค เมื่อกี้ กล่องที่3เขาเรียกอะไร มีตัวเดียวเหรอมีอีกนะ
มีตัวนี้
อันนี้ไม่ใช่ไหม และอีกอันนึง โอเคแล้วสุดท้ายพยัญชนะกึ่งสระ
E U
โอ้มีเยอะนะเนี่ยบอร์ดนี้กี่ตัวทั้งหมด
7 ตัว
7ตัวอ่ะโอเคแรกที่หาวันนี้คืออะไร จำได้เปล่า ลิ้นส่วนอะไร
สวยมาก
ลิ้นส่วนหน้าเก่งมากอ่ะกดให้ดูหน่อย ถูกหนึ่งมีอีกไหม ไม่ใช่ G C C มีตัวเดียวมีตัวเดียวต่อไปกล่องที่2เราหาอะไร เราหาอะไรจำได้เปล่า
จือ
หลังอะไร
หลังไป
หลังปลายลิ้นอ่ะหลังปลายลิ้นอันไหนบ้าง อ่ะถูกกดให้ดูหน่อย อ่ะจือ ชื่อ ชื่อแล้วก็ยือไม่มีโอเคต่อไปหาอะไร หน้าอะไร หน้าปลายลิ้นอันไหนหน้าปลายลิ้น ตัวเดียวใช่ไหมเอาสองตัว อ้าวเก่งมากแล้วก็พยัญชนะกึ่งสระกี่ตัว รวมทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยที่มีในบอร์ดนี้
7
7ตัวเราหากี่ตัว10เท่าไหร่
12
12ตัวกลุ่มที่1กี่ตัวในบอร์ด อ่ะโอเคกลุ่มที่2กี่ตัวครับ
7 ตัว
กลุ่มที่3กี่ตัว
7 ตัว
7ตัวกลุ่มที่4อะไรนะ6ตัวโอเคเดี๋ยวเราหาตั้ง12ตัวมีแค่6 7ตัวเองดังนั้นหมายความว่าเราต้องมาแลกเปลี่ยนกันต้องมาแชร์กันใช่ไหมเดี๋ยวเราซื้อเนี่ยจะให้นักเรียนมาแชร์ความรู้ของบอร์ดตัวเอง แล้วก็หาให้เจอ12ตัวไล่ลำดับให้เราซื้อด้วยทั้งหมด4กล่องพร้อมนะอ่ะเริ่มมาแลกเปลี่ยนความรู้ได้เลยครับ
เจ นี่ไงสี่
ลิ้นอะไรนะลิ้นส่วนไหนนะ ลิ้นส่วนหน้าโอเคลิ้นส่วนหน้ามีทั้งหมด3ตัวมีอะไรบ้าง J ภาษาจีนออกเสียงว่าไงพยัญชนะ G ต่อไปตัวที่2ตัวอะไร G C C C อยู่ไหน C เก่งมากอ่ะกดให้ฟังหน่อย C ตัวสุดท้ายตัวที่3 C โอเคเยี่ยมมากอันนี้กล่องแรกกี่ตัว3ตัวต่อไปกล่องที่2คืออะไร หลังอะไรนะหลังปลายอะไรนะหลังปลายลิ้นมีทั้งหมด4ตัว เริ่มที่จือก่อนอยู่ไหน อ้าวเก่งมากกดหน่อย จือต่อไปไหนมิกลองกดสิ จือโอเคต่อไปชื่ออยู่ไหนชื่อ เก่งมากต่อไปชื่ออยู่ไหนชื่อ สุดท้ายตัว ยือเก่งมากโอเคต่อไป ตัวไหนจำได้บ้าง กล่องอะไร ยังไม่ตัว Y ตัว W นะกล่องต่อไป ต่อไปเรียกว่าหลังปลายหลังหรือหน้า หน้าปลายลิ้นมีอะไรบ้างหน้าปลายลิ้น เริ่มตัวแรกก่อน นั่นแหละตัวนั้นแหละ ชื่อแล้วตัวที่3ซือ โอเคแล้วก็กล่องสุดท้ายพยัญชนะกึ่งสระอยู่ไหนพยัญชนะกึ่ง มีอะไรบ้าง E ก่อนแล้วก็ O E กับ U คือ Y กับ W ทั้งหมดกี่ตัว
72
เก่งมากหาจนครบปรบมือให้ตัวเองหน่อย